เนื่องในโอกาสวันอานันทมหิดลปีพุทธศักราช 2568 คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ร่วมกันจัดทำเข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดล ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 และเสื้อยืดน้ำใจสร้างกุศล Air We Share Lungs We Care ห่วงใยทุกลมหายใจ เพื่อให้ประชาชนและผู้สนใจได้ร่วมบริจาค 150 บาท เพื่อรับเข็มเดี่ยวพร้อมโปสการ์ด 250 บาท เพื่อรับเข็มเดี่ยวบรรจุกล่องกำมะหยี่ หรือ 350 บาท เพื่อรับเสื้อยืดน้ำใจสร้างกุศล โดยรายได้ทั้งหมดสมทบทุนให้มูลนิธิอานันทมหิดล มูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทย ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธผู้ป่วยยากไร้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย กิจกรรมจิตอาสา สโมสรนิสิต คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาควิชาอายุรศาสตร์ สาขาวิชาโรคระบบการหายใจ และภาวะวิกฤต คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโครงการ Happy Home Respiratory Care โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ก็อยากจะเรียนนะคะว่ามีความสุขที่ได้ร่วมในโครงการนี้โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นการร่วมกุศลที่มีความชัดเจน มีการแก้ปัญหาอย่างชัดเจนแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมทำบุญกับโครงการนี้ และท่านจะมีความสุขความอิ่มใจเพราะว่าผลตอบรับที่ได้เป็นความชัดเจนของสาธารณสุขไทยค่ะ
ท่านสามารถบริจาคพร้อมส่งหลักฐานการโอนเงินบริจาคได้ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ โดยเงินบริจาคสามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจอนันเดย์นะคะ มาร่วมส่งต่อพลังของการให้ห่วงใยทุกลมหายใจกันนะคะ